สนับสนุนโดยฮาตาริ Happy New Fan ให้แฟนแทนของขวัญปีใหม่ อดีตนักการเมืองและนักธุรกิจชื่อดังนายชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์เข้าชี้แจงต่อคณะกรรมาธิการป้องกันและปราบปรามการทุจริตประพฤติมิชอบสภาผู้แทนราษฎรที่มีพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์เตมียเวส สสบัญชีรายชื่อพรรคเสรีรวมไทยเป็นประธานหลังยื่นคำร้องให้กรรมาธิการปปชตรวจสอบเส้นทางการเงินของนายสันธนะประยูรรัตน์อดีตตำรวจสันติบาลนายชูวิทย์บอกว่านายสันธนะเป็นบุคคลที่อันตรายเพราะหลังจากที่ตนได้ออกมาเปิดเผยเรื่องนายทุนจีนนายสันธนะได้พยายามออกมาใส่ร้ายป้ายสีเรื่องยาเสพติดในโรงแรมของตนเหมือนเป็นความช้ำใจว่าหากวันนั้นถูกกลั่นแกล้งเรื่องยาเสพติดก็จะทำให้เสื่อมเสียเกียรติยศและวันนี้นายสันธนะบุกมาที่โรงแรมพร้อมกับสื่อมวลชนมีการโชว์คลิปและให้ไปดูกันสองคนเข้าข่ายแบล็กเมย์ชัดเจนแต่สรุปแล้วเมื่อเปิดคลิปวิดีโอที่นายสันธนะอ้างนั้นกลับไม่มีอะไรนายชูวิทย์บอกว่าเมื่อป้ายสีเรื่องยาเสพติดไม่สำเร็จก็หันไปเล่นงานตนด้วยธุรกิจอาบอบนวดซึ่งตนไม่สนใจเพราะกังวลว่าหากมาตอบโต้นายสันธนะอยู่จะเป็นการเบี่ยงเบนประเด็นที่ตนกำลังจะเปิดเผยเรื่องธุรกิจทุนจีนสีเทาที่มีหน่วยงานภาครัฐเข้ามีส่วนเกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นกรมการปกครองตำรวจและตำรวจตรวจคนเข้าเมือง ที่ทุกคนล้วนสนับสนุนให้เกิดกระบวนการทุนจีนสีเทามาเฟียในประเทศอีกทั้งกรณีมาเฟียห้าคนนายสันธนะก็ยอมรับเองว่ารู้จักพวกนั้นอย่างดีและยังอ้างอิงไปถึงร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าสสพะเยาพรรคเศรษฐกิจไทยแสดงให้เห็นว่ามีความเกี่ยวพันหรือเกี่ยวโยงกันหรือไม่เพราะนายสันธนะอ้างว่าร้อยเอกธรรมนัสให้ดูแลกลุ่มนักธุรกิจชาวจีนเหล่านี้นายชูวิทย์บอกว่าการที่เจ้าหน้าที่ของรัฐเข้าไปสนับสนุนชาวจีนเหล่านี้ให้ทำธุรกิจสีเทาในไทยทำให้กลุ่มเหล่านี้เติบโตอย่างมากเพียงระยะเวลาสิบปีนายตู้ห่าวสามารถมีรถทัวร์ห้าร้อยคันมีเงินหลายพันล้านสามารถซื้อบ้านได้ในราคา สองร้อยถึงสามร้อย ล้านบาทยิ่งไปกว่านั้นหากมีกฎหมายให้ต่างชาติซื้อที่ดินในไทยได้ถนนสุขุมวิทและถนนรัชดาภิเษกโดยคนไทยที่หากินสุจริตไม่มีทางสู้ทุนจีนที่หากินสีเทาได้วันนี้นายสันธนะไม่ได้ประกอบอาชีพใดจึงตั้งข้อสงสัยว่านายสันธนะรับงานมาเฟียทุนจีนหรือไม่เพราะออกมาปกป้องบอกว่ามาเฟียห้าคนนั้นเป็นคนดีตนมีหลักฐานทั้งที่ข่มขู่ตนเองและปกป้องนายทุนจีนวันนี้นายสันธนะก็ไม่ยอมจบออกมาเล่นงานเรื่องการจ่ายภาษีในธุรกิจโรงแรมยิ่งไปกว่านั้นได้นำข้อมูลส่วนบุคคลของตนเองมาเผยแพร่อีกนายสันธนะมีเป้าประสงค์จะทำลายผมโดยรับงานมาจากนายทุนจีนต่างๆเหล่านี้ถึงขั้นไปประกันตัวนายเดวิดแต่ประกันตัวไม่ได้ถึงขนาดออกตัวว่าทุนจีนเหล่านี้เป็นคนดีและออกตัวว่าร้อยเอกธรรมนัสฝากให้ดูแลกลุ่มทุนจีนเหล่านี้และนายตู้ห่าวถูกส่งไปที่โรงพักยานาวาก็ยังไม่ร้องตะโกนห่าวห่าวห่าวเป็นพฤติกรรมที่แปลกประหลาดมากถ้าเป็นคนไม่มีส่วนเกี่ยวข้องย่อมไม่ออกตัวแบบนี้นายชูวิทย์บอกว่าส่วนรายได้ของนายสันธนะที่มักออกมาบอกว่ามีรายได้จากต่างประเทศในรูปแบบจังเก็ตหมายถึงเอเย่นชักชวนคนไปเล่นการพนันและอาศัยรายได้จากคอร์รัปชันนั้นถามว่าได้เสียภาษีหรือไม่แต่ตนไม่อยากพูดถึงเรื่องเหล่านี้หากนายสันธนะไม่ออกมายุ่งทั้งนี้การเปิดเผยเรื่องธุรกิจทุนจีนสีเทายังไม่จบเพียงเท่านี้เพราะมีข้อมูลบางอย่างที่ยังเปิดเผยไม่ได้เนื่องจากยังต่อจิ๊กซอว์ไม่ครบ ยืนยันได้ว่ากระบวนการนี้เป็นกระบวนการที่ทำลายความมั่นคงของประเทศไทยอย่างชัดเจนถ้าปล่อยให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นจะทำให้ในอนาคตไม่รู้เลยว่าคนไหนเป็นคนไทยคนไหนเป็นคนจีนโดยหลังจากนายชูวิทย์ได้ชี้แจงสักระยะพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์ได้เชิญสื่อมวลชนออกจากห้องประชุมเนื่องจากกรรมาธิการป.ป.ช.จะซักถามในประเด็นที่ไม่สามารถเปิดเผยต่อสาธารณชนได้เช่นการพาตัวนายตู้ห่าวไปพบบุคคลที่ชอบสะสมนาฬิกาและนายตู้ห่าวได้มอบนาฬิกาหรูมูลค่ากว่าสิบล้านบาทให้บุคคลที่ชอบสะสมนาฬิกาเป็นใครและมีคนที่ใหญ่กว่านี้หรือไม่